BT Premium Auto Xenon สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาส่งงานกันนะคะ คันนี้เป็น Honda Civic FC นะคะ วันนี้ลูกค้าเข้ามาทำการอัปเกรดเลือกติดตั้งเป็นชุด projector Bi-LED Laser Raptor ห้าสิบห้า วัตต์ พร้อม Devil Eye สีน้ำเงินนะคะ Daylight Audi Style มีไฟเลี้ยววิ่งในตัวนะคะ และหลอด แอล อี ดี ที่ไฟสูงค่ะ ปิดไฟเลี้ยวค่ะ ไฟต่ำค่ะ เปิดไฟต่ำ Devil Eye ดับอัตโนมัตินะคะ ไฟสูงค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราชมแสงหน้าตัวรถกันค่ะ แสงตอนกลางวันนะคะ ไฟสูงค่ะ เดี๋ยวเราชมแสงผ่านฟิล์มตัวรถค่ะ สูงค่ะ โอเคค่ะ ทางร้านนะคะ มีห้องตั้งไฟในระดับมาตรฐานนะคะ ขอไฟหรี่แล้วก็ไฟขอทางค่ะ ลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจอัปเกรดชิ้นงานดีๆ เนียนแบบนี้ติดต่อเข้ามาได้ที่ทางเพจ Facebook BT Premium Auto Xenon ได้ทุกสาขาเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ